เหนื่อยไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่เหนื่อย งั้นร้องต่อดีไหมคะ
สบายครับ
ดีฮะ
อ่าล้อเล่นล้อเล่นให้ให้น้องๆได้พักกันสักครู่หนึ่งไม่ทารุณนะคะ
ไม่ทารุณไม่ทารุณนะคะ
ครับ
ใช้งานอย่างนะคะอ่าอ่าเรียกว่าใช้อย่างคุ้มค่านะคะแค่นี้พอ
คุ้มค่าเลยนะคะ
นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้องมีการสัมภาษณ์กันนิดหนึ่ง
ยินดี
ใช่
ครับผม
ครับ
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าเราสองคนจะไม่สัมภาษณ์เองนะคะเพราะว่าเรามีคุณหมอ
เพราะเราสัมภาษณ์ไม่ได้นะ
อ่
จริง
เราจะมีคุณ
า
ไหมเนี่ย
หมอมาสัมภาษณ์
อ่า
อ่า
เองอ่านะคะ
เป็นคุณหมอด้วย อ่า
ขอเรียนเชิญนะคะ คุณหมอนวพันธ์แล้วก็คุณหมออกัญญาค่ะ
ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เอ้ ยคุณหมอผู้น่ารักของเรามาแล้วครับผม
ยืนฝั่งไหนดีคะ ขอคนละฝั่งขอฝั่งนี้แล้ว
เอา สุดแต่ใจจะไขว่คว้าครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ได้ยินว่าที่นี่ร้อนเหรอคะ
โอ้ยหนาวครับหนาวเลย
หนาวถูกต้องนะคะ
เขาเรียกว่าอบอุ่นอบอุ่นนะฮะอบอุ่น
เป็นยังไงคะ ฟังเพลงอยากฟังอีกไหมคะ
ปีหน้าไงครับปีหน้าครับผม
โอเค วันนี้เรามางานอะไรกันทราบหรือเปล่าคะ
งานครบรอบ หกสิบ ปีครับของโรงพยาบาลพหล
พลพยุหเสนา
ปรบมือหน่อยค่ะ พูดถูกแล้วนะคะ คือปก
ส่งมาให้จังเลย
คือปกติเมื่อกี้ตอนซ้อมพูดไม่ถูกเลยนะคะจนจนเราบอกว่าเอาแค่พหลเฉยๆก็ได้ค่ะแต่น้องกันก็สามารถ
ครับผม คือเราให้เกียรติชื่อโรงพยาบาลครับก็เลยต้องพูดเต็ม
ค่ะ
ใช่ฮะ
ค่ะเข้าใจค่ะ พี่อ้อยคะตกลงว่าโรงพยาบาลเรานี่เป็นยังไงบ้างคะที่ผ่านมา
ค่ะ โรงพยาบาลเราครบรอบตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาที่ผ่านมาแล้วนะคะ แต่เนื่องจากคิวของเอ่อน้องการและน้องแคนไม่ว่าง ไอ้ครั้นเราจะจัดเลยก็กระไรอยู่ ดูแฟนคลับสิคะ ตั้งตารอก็เลยต้องเลื่อนมารอน้องทั้งสองนี่แหละค่ะ
น่ารักมาก
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากมากครับ
ทีนี้งานโรงพยาบาลเราอยากจะสัมภาษณ์คือมีแฟนคลับฝากคำถามมาเยอะมากนะคะ
แต่เราจะไม่ถาม
เราจะถามค่ะจะถามจะถามลึกกว่านั้นด้วยนะคะ จะถามว่าอย่างโรงพยาบาลเนี่ยน้องกันกับน้องแคนเคยเข้าโรงพยาบาลไหมคะ เข้า admit admit
เคยครับเคยครับ
เป็นอะไรคะ
เป็น
เอาเอาเอาดีๆนะดีๆนะ
หัวใจขาดรักเล่นไปแล้ว
เล่นไปแล้ว
ไม่เอามุกเมื่อกี้มันไม่เอาเราเปลี่ยนมุกเอาของจริง
เป็น เป็นเอ่ออาหารอาหารเป็นพิษครับ
อ๋ออาหารเป็นพิษ
ขี้แตกขี้แตก
ของผมถ้าเกิด admit admit นี่คือเคยตั้งแต่เด็กๆเลยฮะเด็กๆตั้งแต่เกิดเลยครับอยู่โรง
ขี้โรคเหรอครับขี้โรคเหรอ
ฮะขี้โรคเออก็คือเกิดมาปุ๊บเนี่ยเราก็สุขภาพไม่แข็งแรงก็เลยต้องอยู่โรงพยาบาลยาวก่อนที่จะ
โรคขี้
อ๋
ออกใช่ฮะ
แล้วแล้วน้องแคนมีมีมีการรักษา
อ
อ๋อยาวมาก
สุขภาพยังไงรักษาสุขภาพยังไงบ้าง
ครับรักษาสุขภาพเหรอครับจริงๆก็รักษาสุขภาพทั่วไปเลยนะฮะแต่ว่าเราจะจะเน้นว่าเราจะไม่ทำอะไรที่มันเกินเกินเกินตัวเองจะเขาเรียกว่าเวลาเราทำอะไรเนี่ยบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยยังไม่พอยังไม่พอจนมันเกินขีดจำกัดของร่างกายฮะ
โอ้วิชาการสุดๆนะคะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำอะไรเราควรรู้
ครับ
limit ของตัวเองแล้วก็ทำประมาณที่ไม่เป็นผลร้ายต่อร่างกาย
ครับ
ครับ
อ๋อ
ลึกลึกไปไหมลึกไปไหม
เป็นคำตอบที่
ตบมือค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องแคนนะคะเยี่ยมมาก
เออไม่ทราบว่าแคน
แต่ได้ข่าวว่า
ครับ
อย่าเพิ่งพูดค่ะพี่ยังไม่ได้บอกค่ะจะ
เรียน <laughs>
ครับ
ตกลงว่าเราจะทิ้งเขาไว้ตรงนี้นะคะแล้วแล้วน้องแคนขอได้ข่าวว่าตาแดงนี่เป็นสุขภาพตา
ครับผม ครับ ตาแดงผมก็คือที่จริงตาแดงนี่น่าจะมาจากเส้นเลือดนะฮะแต่ที่จริงตาผมแดงประมาณนึงครับแต่ตาที่แดงมากๆนี่ตาคนนี้ครับแดงมาก
อ่าฮะ อ๋อสรุปว่าพี่ต้องถามเขาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ปกติตาร้อนๆไงมีคนแบบอิจฉาตาร้อนเงี้ยขึ้นมาตาแดง
อ๋อสรุปน้องกันนอกจากอาหารเป็นพิษแล้ว
เชิญครับเชิญครับคุณครับอยู่ตรงกลางครับ
หมออีทหมออีทหมออี
รักษาสุขภาพ
ครบยัง
ทขออนุญาต รู้สึกหมออีทจะแย่งพี่ถามหมดเลยพี่ไม่ได้
เอาเหรอตาย
เออ
ถามเลยอะ
แล้ว อ่ะอ่ะงั้นพี่อ้อยถามเลยค่ะพี่อ้อยถาม
คุณหมออีทอ่ะคุณหมออีทอ่ะ
อืม
แหม
อ่ะน้องกันน้องกัน
ป้า ป้าเริ่มรู้สึกเขินแล้วไงป้าไปยืนแย่งหมออีทไม่ทันเลยอ่ะอุตส่าห์เรียกขึ้นมาเป็นหมอด้วยเนี่ยได้ได้เป็นหมอ
อ่าอ่า
อ่ะสุขภาพ
สุขภาพผมดีมากครับ
แล้วรักษาสุขภาพยังไงบ้างคะ
ออกกำลังกายครับ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายแล้วก็นอน
หาหาหมอผิวหนังบ่อยไหม
แต่ก่อนทำไมต้องหาหมอผิวหนังด้วยอะ
หมออีทครับ
เพราะออกกำลังกายออกกำลังกายเยอะไงพี่ก็สงสัย
ผมถามจริงๆว่า คือมีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่คือแฟนคลับเนี่ยเขาเป็นห่วง
อ๋อ
เวลาเวลาน้องการออกกำลังกายเสร็จเนี่ยเอ่อ
แฟนคลับเป็นห่วง
ต้องอาบน้ำอะค่ะคือคือได้ข่าวว่า
ถ้ากันไม่อาบน้ำเหรอ
อาบครับอาบครับอาบเป็นบางเวลาครับผม
ใครจะบอกว่าถ้าไม่อาบน้ำก็คล้ายๆกัน
อ๋อคือเป็นผู้ผู้ชายส่วนใหญ่เขาจะเป็นนิสัยที่แบบว่า เป็นผู้ชายไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวค่ะพี่ว่าไม่เกี่ยวค่ะ
มีแฟนใครไม่อาบน้ำไหมครับ
ไม่มีค่ะทุกคนเงียบ
ไม่มีเหรอ ไม่มีแฟนนั่นแหละ
ไม่แล้วแล้วแล้วตาเป็นอะไรตกลงตาเป็นอะไรเรื่องผิวหนัง
ก็ ตาเป็นผัวยายครับผม
คือคืออันนี้ชงมุกให้ให้เล่นโดยเฉพาะเดี๋ยวจะไม่ได้แก้แค้นนะคะ
คือ
สรุปว่า เอาของจริงค่ะ
เคยเคยไปตรวจแล้วบอกว่าเป็นเป็นเยื่อบุตาอักเสบก็คือเวลาโดนแสงเยอะๆเพราะว่าคือกันเนี่ยต้องใช้ไฟเวลาถ่ายทำเยอะ เวลาที่จัดไฟถ่ายละครอะไรเงี้ย จะใช้ ใช้เยอะกว่าคนอื่นแล้วก็แล้วก็จะโดนแสงเยอะแล้วก็โดนลมเยอะปุ๊บเนี่ยจะเป็นจะเป็นเหมือนกับเยื่อบุตาอักเสบเล็กน้อยครับมีวิธีรักษาไหม
ก็ใส่ใส่แว่นตาวิธีรักษาต้องถามหมอตาค่ะเป็นหมอดมยาไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเรื่องตาค่ะ
หมอดมยามีมียาให้ดมไหม
จะเป็นลม
ผมจะไป
ทีนี้นะคะ
วางยาสลบคนแถวนี้
ไม่เป็นไรค่ะต่อไปนะคะนอกจากสุขภาพกายก็จะมีคนฝากมาถามอีกว่าสุขภาพใจรักษายังไงคะ น้องกันก่อนแล้วกัน
สุขภาพใจรักษาไม่ยากครับ อือฮึขอแค่เรามีกำลังใจจากแฟนคลับที่น่ารักก็พอ
ถึงว่าเดี๋ยวผม
แย่งไปแล้วแย่งคำตอบไปแล้ว
เดี๋ยวผมขอตอบก่อนแล้วกันอะไรเงี้ย
เอาแคนละความกดดันอยู่ที่แคน
ไม่ครับจริงๆผมว่าการรักษาสุขภาพใจเนี่ยมันมาจากคลื่นฮะคลื่นที่เป็นพลังบวก
มาละ
ครับ
คือเอาภาษาคนได้ไหมแคนคือภาษาวิชาการทำไม
ไม่ก็จริงๆแล้วครับจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะรักษาตัวเองได้แล้วก็คนรอบข้างสามารถที่จะช่วยกันรักษาหัวใจของเราได้เพราะว่าฟังฟังก่อนฟังก่อนอ่ะก็คือถ้าเกิดเราเนี่ยมีสามารถสร้างกำลังใจในตัวเองได้นะฮะสร้างสิ่งดีๆใช่ครับสร้างสิ่งดีๆเนี่ยหรือว่าบางคนที่อยู่รอบๆกายเรานะฮะมีสิ่งดีๆสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะเหมือนกับส่งคลื่นออกมาให้เราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาหัวใจก็ขอแค่ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจที่ดีให้แก่กันเท่านั้นเนี่ยหัวใจก็จะมีความสุขแล้วครับ
อุปะ ถ้าเราจิตใจดีแล้ว
อินน่ะเป็นไงล่ะขอเสียงปรบมือให้น้องแคนหน่อยค่ะเปล่าเปล่าไม่ได้ตบมือให้น้องกันนะคะน้องแคน
ถูกถูกแล้วครับผมให้แคนถูกแล้ว
โอ้น้องแคนสุดยอดจริงๆค่ะแล้วพี่อ้อย
ทำอะไรก็ผิดไปหมดแล้วครับผม
ค่ะ
แล้ว
ไม่เคยถามเลยค่ะ
แล้วแล้วแล้วอย่างนี้คือพี่อ้อยทราบไหมคะว่าน้องแคนนี่เขาเป็นเอ่อพิธีกรมืออาชีพเลยค่ะ
ค่ะ ทราบเลยค่ะงานนี้พี่ขึ้นมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะหมออีทข้างหลังผู้จัดการบอกว่ากระชับหน่อยเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วค่ะ
ครับผมครับ
มีเวลาด้วยเหรอครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้พี่อ้อยนะคะ ก็ก็อยากจะให้น้องแคนไหนๆก็ให้เกียรติกับโรงพยาบาลพหลของเราแล้วนะคะ คือวันนี้น้องแคนน้องกันมาแฟนคลับก็เยอะแต่พรุ่งนี้สิคะ และอีกพรุ่งหนึ่งอะค่ะวันพุธอะค่ะอยากจะช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยค่ะ
โอ้วันวันมะรืนวันมะรืนนะฮะอ๋อ
นี่ครับเดี๋ยวแฟนคลับเราจะค้างต่อ นอนนี่ครับผมนอนนี่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับพร้อมกันโอเคปะ
นี่ผมมี
เตรียมเตรียมห้องไว้ให้แอดมิดแล้วค่ะห้องพิเศษอย่างดีเลยค่ะ
ครับผมนี่ครับกันครับพรุ่งนี้ผมมีผมมีเลยที่งานนี้มีเยอะมากฮะ
ครับ
ตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับผมว่ากันน่าจะชอบมากเรื่องแรกเป็นการบรรยายครับผมเรื่องการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเคยท้องไหม
อ่า ข้ามข้ามไปต่อไป
ต่อไปตอนเช้าตอนเช้านะครับ
อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันต่อไป
อ่าต่อไปนะครับเรื่องการจัดฟันในวัยรุ่น เดี๋ยวก่อนทำไมเกิดอะไรขึ้น
น้องกันเห็นไหมเสียงทุกคนเห็นด้วยน้องกันมีความคิดเห็นยังไงคะ
ผมมีความคิดเห็นยังไง ก็เป็นสิ่งดีนะครับการจัดฟันจะได้ฟันสวยๆก็ไม่มีอะไรครับ
สนใจป่ะ
สนใจไหมไม่สนใจครับ
โอ้โห อันนี้ตอนสิบโมงนะครับ
บอกอยู่แล้วว่า
อ่าต่อไปต่อไปยังไม่หมดครับต่อไปมีเรื่องเกี่ยวกับอาชีพในฝันด้วยนะฮะ
อาชีพในฝันอยากเป็นอะไรครับอาชีพ
อาชีพ ฮะ
ตอนเด็กๆอยากเป็นอะไร
ฮะตอนเด็กๆอะครับตอนเด็กๆเด็กๆจริงๆอะผมอยากเป็นคนขายของเล่น
เดี๋ยวป้าจะสมัครเป็นคนซื้อ
เอาเราถามแต่เด็กไม่ใช่เหรอ
โอเค
ครับ
เอาตอนนี้ดีกว่าค่ะตอนนี้ดีกว่าค่ะ
ครับ ตอนนี้อยากเป็นอะไรครับ
จริงๆตอนนี้อะฮะผมอยากทำทุกวันให้ดีที่สุดครับผมไม่รู้ว่าอาชีพในอนาคตจะเป็นยังไงนะฮะ
ครับผม
แต่ว่า
ผมขอถีบมันไปได้ไหมครับ มันไส้กันเหลือเกิน
ไม่ได้ไม่ไม่ใช่น้องเล็กค่ะ
ยังไม่หมดครับยังไม่หมดครับตอนเที่ยงก็คือเรามีขับขี่ปลอดภัยนะครับกับโลเฮงหมง มาต่อไปก็มีพรุ่งนี้มีดารามาด้วยนี่ฮะ
ใช่ใครคะใครคะน้องการ
ใช่ไหมครับ ครับผมก็ก่อนจะเจอดาราก็มีการเอาอบรมเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะฮะแต่
พรุ่งนี้ใครมาพรุ่งนี้ใครมา
พรุ่งนี้ครับคุณมัดหมี่พิมพ์ดาวครับ
อ่าพรุ่งนี้บ้านหมีมานะครับ
ครับ
ฝากให้กำลังใจด้วยกับจ้าจ๋า
จ้า
นะครับผม
ฮะ
แล้ว
อ๋อลูกพี่ลูกน้องอ๋อครับผมแล้วก็
ใช่ น้องการเป็นใครนะ
ผมได้เป็นปันครับ
อ๋อฮะ แล้วก็ช่วงเย็นมีประกวดวงดนตรีด้วยครับโอ้พรุ่งนี้ก็มีกิจกรรมเต็มทั้งวันเหมือนกัน
เยอะมาก
พี่ว่ามันผิดวันแล้วค่ะน้องแคน
ฮะ
คือทำไมไม่อ่านเองครับผมไม่เข้าใจจริงๆ
เออ เอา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 
อ๋อวันที่ยี่สิบเก้าเหรอครับ
อ่ายี่สิบเก้า
อ๋อ ยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้าฮะยี่สิบเก้ามีช่วงเช้าครับมีการอบรมเกี่ยวกับ
เมื่อกี้อ่านวันไหนเนี่ย
อ่านพรุ่งนี้ แต่อันนี้วันมันเรื่องมันเรื่อง
ไม่เอาเอาไฮไลท์ดีกว่าค่ะยี่สิบเก้าใครมาคะ
ครับไฮไลท์ครับ มีคุณโป๊ปธนวัฒน์ครับผม การครับการครับคุณสังเกตครับเสียงกรี๊ดดังกว่าเราตอนนี้อีกครับผม
โป๊บโป๊บแล้วใครโป๊บแล้วใคร
โป๊ปกับมิวนะฮะมิวนี่เอง เป็นไร
เยอะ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 
ใช่ครับแต่ละวันนึกว่ามีแบบดารามาทุกวันเลย
ปังปัง ใช่กิจกรรมเยอะมาก
อ่า
ใช่
ถูกวันหรือยังครับ
ถูกวันแล้วค่ะ
ถูกวันแล้วครับ
ขอบคุณน้องแกนมากเอ้ยน้องคันมากเอ้ยน้องแกน
อ๋อ
พี่น้องแกน
ดูแกลนแกลนไม่ได้มาครับผมแกลนไม่ได้มามาแต่แคน
คันแกนไง แคนกันคันแกนไง
ครับผม
ไปได้ครับ
จริงๆมีบรรยายพิเศษด้วยนะฮะจากคุณสุบุญเลี้ยงครับเกี่ยวกับการเติมไฟใส่ปุ๋ย
อะไรอ่ะ
อ่า
อ่าอืม
อันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะคะทีนี้นอกจากกิจกรรมทางวิชาการของโรงพยาบาลเราแล้วนะคะเอ่อเรายังมีเอ่อเนื่องจากน้องกันเนี่ยจบเออไม่ได้จบกำลังเรียนอยู่ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่นะคะเศรษฐศาสตร์ เอ่อเศรษฐศาสตร์เนี่ย น้องกันช่วยนิดนึงได้ไหมคะช่วยโรงพยาบาลว่าเพราะว่าเงินเนี่ยบริจาคเข้าโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีของที่ระลึกนิดนึงเสื้อยืดแก้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบพูดเพราะได้ข่าวว่าน้องกันขายของเก่งมาก
ครับผม
คือจะได้แบบว่ามีคนมาซื้อบริจาคค่ะเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลจะได้มีเครื่องมือใช้
ครับ ครับผมทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุมีผลนะครับผม
ขอน้องกันนิด ค่ะใช่ค่ะ
ของต่างๆอยากได้ต้องมีเงินมาแลกนะครับผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเงินต่างๆจากรายได้ที่เราขายของไปเราจะนำเงินทั้งหมดมา
จ่ายค่าตัวน้องกันกับน้องแคนค่ะ
ถูกต้องครับผม น่ารักมากจริงๆขออนุญาตจับมือครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ถ้าขายไม่ได้พวกพี่ต้องฟักกระเป๋าค่ะ
โอเค ก็ฝากให้ทุกคนมาร่วมกันถือว่า ซื้อของก็คือถือเป็นการทำบุญด้วยแล้วกันในการในการที่จะนำเงินมาช่วยในการ ซื้อเครื่องมือแพทย์ต่างๆในการช่วยเหลือคนไข้ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นประโยชน์กับกับพี่พ่อแม่พี่น้องชาวชาวใกล้เคียงแถวนี้ด้วยกาญจนบุรีทุกคนด้วยนะครับผม มีสาระมาก
ค่ะ ตบมือให้คนขายของหน่อยนะคะ
ขอบคุณมากครับผมครับผมครับ
ก็วันนี้นะคะก่อนจะจากกันไปนะคะ ก็จะขอให้สองคนนี้นะคะ ฝากผลงานนิดนึงนะคะ เริ่มจากน้องแคนก่อนนะคะ ว่ามีผลงานอะไรบ้างขายของของตัวเองเต็มที่เลยค่ะ พี่เปิดโอกาสเต็มที่ค่ะ
ได้ครับผม ครับผมตอนนี้นะฮะมี
ดี วี ดีคู่กรรมใช่ไหม
ใช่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 
คือให้เขาขายหรือว่าเราขายเองครับ ช่วยช่วยขาย
เอางี้ทั้งคู่เลย ดี วี ดี คู่กรรมตอนนี้ออกสองชุดแล้วเนาะชุดที่สองออกแล้วครับ
ไม่ต้องถามค่ะพี่กันเขาไม่รู้เรื่องค่ะ
ที่สองออกแล้วครับ
ใช่ครับอ่าชุดที่สองแล้วก็หาซื้อกันได้ครับที่ บี ทู เอส นะฮะมีครับผมแล้วก็ของแคนนะฮะมีรายการอยู่สองรายการแล้วครับตอนนี้ก็คือรายการตามติดชีวิตดาวครับผมทางช่อง X Channel ฮะเวลาสี่ทุ่มนะครับตอนนี้เขาเปลี่ยนเวลาเป็นสี่ทุ่มแล้วนะครับหรือว่าใครตื่นเช้าดูตอนเช้าก็ได้หกโมงครึ่งครับผมแล้วก็อีกรายการหนึ่งรายการนอกรอบครับมีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เหมือนกันตอนห้าโมงห้าสิบห้านาทีฮะ
อืม
แล้วก็เร็วๆนี้ครับจะมีรายการเรื่องของเรื่องฮะ
ครับผม
เรื่องของเรื่องเราจะตามติดเราจะตามไปสัมภาษณ์นะฮะที่บ้านของตั้มเดอะสตาร์
อ๋อ
ใช่ครับวันที่สามมิถุนายนนี้ครับดูกันได้ใช่ครับ
ครับ
ของแคนหมดเท่านี้ฮะอ่า
หมออีทนี่
กันของน้องกันค่ะ
ตลกนะครับของผมนะฮะก็
ขำดิขำดิอ่ะ
ผมอยากจะขอยกหน้าที่นี้ให้กับคุณหมออีทโปรโมทให้หน่อย ก็ของผมมีผลงานตอนนี้ก็มีมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับกับเพลงครึ่งใจอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามนิดนึงไอ้ท่าที่ฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยน้องกันมีแรงบันดาลใจจากไหนคะกับท่าครึ่งใจเนี่ยไปเห็นมาจากไหนหรือว่าคิดถึงใครหรือว่ายังไงถึงกลายเป็นท่านี้ขึ้นมาคะ
ก็เป็นท่าที่คิดกับทีมงานว่าจะเป็นท่าไหนดีท่าอย่างนี้ดีไหมหรืออะไรดีไหมแต่พอคิดปุ๊บเนี่ยมันเฮ้ยมาว่ะ
อะไรมา
ส่องแล้วใครมา
กระแสคือแบบเป็นท่าที่แบบจำง่าย
อ๋อ อ่าจำง่าย
อย่าลืมนะครับครึ่งใจ
ขอบคุณครับกันครับได้
ซิงเกิลใหม่จากกันนภัทรดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์
โอ
แต่ว่าค้นคนเมืองกาญไม่เคยได้ยินนิดนึงได้ไหมคะ
อย่าขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉันเอาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำเดียวกันเปิดประตูให้ฉันเข้าไปเข้าไปซบไปสองหัวใจเปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไปขอเติมเต็มใจให้ขอบคุณมากครับผมแล้วก็มีละครซิทคอมครับ
อ่า อ่า ครับ
ลูกพี่ลูกน้องนะครับผม
อ่า
on air ทุกวันเสาร์เวลาหกโมงเย็นทางช่องเก้านะครับซึ่งพรุ่งนี้นางเอกจะมาด้วยกับจ้าจ๋ามัดหมี่พิมดามานี่ด้วยนะฝากให้กำลังใจมัดหมี่ด้วยละกันนะครับผมแล้วก็หมดแล้วครับ
แล้วมีอะไรจะต้องติดตามไหมคะฝากไว้เลย
สามารถติดตามได้ the star dot g member dot com
ดอทคอม ครับเจอกัน
ผลงานของเราทั้งสองคนจะไปที่ไหนมีงานอีเวนต์ในแต่ละวันที่ไหนสามารถติดตาม
อ่าฮะ
แล้วมีละครร่วมกันอีกไหมคะโปรเจกต์หน้ามีไหม
ได้หมดเลยครับ อยากมีครับ
อยากมีครับใช่ฮะก็รอทุกคนเรียกร้อง
ครับผม
ครับผม
เรียกร้องกันเข้ามาเยอะๆนะคะจะได้มี
ได้ฮะ
มากันเยอะๆเราไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่เรียกร้องไม่ได้เรียกร้อง
พอพอค่ะวันนี้คณะตลกของเราจบแล้วนะคะก่อนจะจากนะคะงั้นเดี๋ยวพี่ขอมอบเสื้อให้เลยนะคะ ใครนะ พี่ส้มโออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเชิญเอ่อท่านเอ่อพี่ส้มโอนะคะภรรยาท่านผู้อำนวยการนะคะขึ้นขึ้นมอบของที่ระลึกนิดหน่อยนะคะ ให้ให้กับศิลปินนิดนึงค่ะ พี่ส้มโอขึ้นทางนี้นะคะพี่ส้มโอค่ะ มีบันไดป่ะ น้องกันไปรับพี่ทำไม ใช้คุ้มค่ะงานนี้ เงินก็ไม่ค่อยจะจ่าย
บอกตรงๆครับผมตามไม่ทัน
ขอบคุณพี่สมโอมากค่ะก็ถึงเวลาแล้วนะคะน้องมีงานต่อนะคะก็ขอขอบคุณนะคะชาวพหลทุกท่านนะคะแล้วก็ขอขอบคุณน้องกันกับน้องแคนมากๆเลยงั้นเราจบแค่นี้นะคะให้น้องกลับนะคะขอเสียงปรบมือให้น้องสองคนด้วยค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ